ประเทศไทยตอนนี้เรากำลังเจอหนักเลยเรื่องของ pm สองจุดห้า ส่วนใหญ่ก็จะเผาของเหลือจากการเกษตรหลังเก็บเกี่ยว เชื้อเพลิงมหาศาลเหล่านั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเผาทิ้ง เราสามารถที่จะรวบรวมมาผลิตเป็นชีวมวลอัดเม็ดหรือเป็นเม็ดพลังงาน เพื่อใช้เป็นพลังงานสะอาดในอุตสาหกรรมต่างๆได้ บริษัท NS Energy นะครับ เป็นบริษัทผู้ผลิตชีวมวลอัดเม็ดเพื่อทดแทนถ่านหิน น้ำมันเตาและพลังงานจากฟอสซิล ในกระบวนการผลิตเนี่ยเราจะมีวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตก็คือเศษไม้ ขี้เลื่อยของที่เหลือจากการเกษตร เช่นเปลือกซังข้าวโพด เราก็มารวบรวมผลิตเป็นชีวมวลอัดเม็ดที่ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ ประกอบกับตอนนี้ทั่วโลกกำลังสนใจเรื่องความเป็นกลางทางคาร์บอน ชีวมวลก็จะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญ ช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมและทำให้ประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนได้อย่างยั่งยืนนะครับ กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมเป็นหลัก โดยเฉพาะกลุ่มที่ใช้ boiler อุตสาหกรรม โรงงานเราเนี่ยแยกเป็นสองโรงงานนะครับ product หนึ่งเนี่ยทำจากเศษไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกโรงงานหนึ่งเนี่ยทำจากเศษเหลือการเกษตร การใช้งานทั้งสองอันเหมือนกันก็คือชีวมวลอัดเม็ดนะครับ แต่ว่า product ที่มาจากไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีพลังงานที่สูงกว่าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จะแลกมาด้วยราคาที่สูงกว่านิดนึง ในส่วนตัวที่เหลือจากเปลือกซังข้าวโพดเนี่ยพลังงานจะลดลงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จะมีต้นทุนที่ถูกกว่า เพราะฉะนั้นในกระบวนการผลิตเนี่ยเราก็จะมีการรับซื้อของเหลือจากเกษตรกร ซึ่งเดิมเนี่ยก็จะถูกเผาเพื่อให้เกิดมลภาวะ pm สองจุดห้า ตอนนี้เราก็อยู่ในคอนเซปต์คือไม่ต้องเผาเรารับซื้อ ก็นอกจากที่จะช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ยังเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรด้วยนะครับ ชีวมวลอัดเม็ดเนี่ยจริงๆเป็นอุตสาหกรรมที่ทำกันมานานแล้วครับ โดยเฉพาะที่ต่างประเทศ กระบวนการแรกเลยยกตัวอย่างเปลือกซังข้าวโพดเนี่ยเวลาเราได้มาแล้วจะเอามาเข้าเครื่องสับเพื่อลดขนาด หลังจากนั้นก็จะบดให้ได้ขนาดเล็ก อบให้แห้ง แล้วก็เข้ากระบวนการอัดเม็ดได้เลย แล้วก็โรงงานเราเองเนี่ยเราเป็นโรงงานแรกของภาคเหนือที่ได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรม ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เพราะฉะนั้นลูกค้าก็มั่นใจได้ว่าคุณภาพชีวมวลที่ไปจากเราเนี่ยรับรองว่าคุณภาพมาตรฐาน ในขณะที่ทั่วโลกเนี่ยพยายามที่จะลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล แต่เขามีข้อจำกัดไม่ว่าจะเป็นอากาศที่เหมาะสมในการเพาะปลูกพืชต่างๆ เพื่อใช้เป็นชีวมวล ประเทศเราเป็นประเทศที่มีความเหมาะสมอย่างมากในการผลิตชีวมวล เรามีความพร้อมที่จะสร้างพลังงานบนดิน ประเทศไทยก็อาจจะผลักดันเป็นประเทศที่มีพลังงานสะอาดได้ในอนาคต